สวัสดีครับมื้อนี้มาฟังแม่ครูสิขอเลขเด็ดจากของหลวงพ่อพิบูลนะครับเนาะ ที่วัดบ้านแดงนะครับผม ครับผม สิเด็ดส่ำใดครับผมมาฟังจากช่องเสี่ยเอกพารวยได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผมไปฟังกันครับ สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมา ที่วัดหลวงพ่อพิบูลนะครับเนาะ ฟังบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ
วัดพระแท่นเนาะค่ะ
วัดพระแท่นนะครับ
แต่วันนี้แวะมากค่ะคารวะปู
ครับ
ที่วัดพระแท่น
ที่วัดพระแท่น
ค่ะ
มึงบรรยากาศไปนำกัน
แดดจักหน่อยได้อเออ บ่แดดจักหน่อยแดดหมดมือ
<laughs> แดดเลือดมือ
แดดง่ายเรียนเรียนง่ายแกงเรียนง่ายแกง
อันนี้คือปูฤาษีเนาะ
ปู่ฤาษีครับผม
สาธุ
เรื่องมะม่วงให้นะ
อืมโฮมบ่ได้ลงมา
เนี่ย
อยู่รถ
ว่าได้ลืมหรอกมันกันถือมายาก
เออนั่นล่ะเอาโฮมมากันจักหน่อย
บรรยากาศไปนำกันนะครับ
เรียนง่ายแกง
นี่ล่ะค่ะอันนี้คือวัดพระแท่นนะคะมา มาทำบุญก็เลยพากันแวะ
ครับผม
จะพามาแวะมาชมเนาะค่ะ นี่ค่ะชมบรรยากาศ
บรรยากาศไปนำกันนะพี่น้อง
นี่ล่ะค่ะ อันนี้ปางของพระพุทธเจ้าเนาะ
ครับ
ปางพยาบาลพิเศษอาพาธ นี่ค่ะต้นโฮมโซโฮมไส้ สำรองไว้ลูกให้หลานดู ปางพยาบาลที่สุด อาพาธ สวยงามนะคะวัดพระใหญ่พระแท่นเนาะค่ะ
วัดพระแท่น
วัดพระแท่นนี่ละองค์ปู่ใหญ่
อืม
พระพุทธเจ้า ค่ะ เบิ่งชมบรรยากาศพานางรำมาอาบแดดจังหน่อยนางรำมีแต่ภูขาวๆค่ะ
<laughs> เขาเติมกัน
อากาศสวยงาม
<laughs> ครับ
ค่ะชมบรรยากาศจะต้องการ
สวยงามนะครับ
นางรำมีแต่ผู้สวยสวยงดงามเนาะค่ะ ค่ะขาวก็เลยพามาอาบแดดจังหน่อย อันนี้คือน้องเบียดค่ะกำลังเสีย
ลูกเรือล่ำอยู่ว่า
เออต้องล่ำเรื่องขาเฮียมัน
ทีนี้ จะอยู่สิ
ย่างออกกำลังกายจังหน่อยนะคะชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยง อย่างสวยงาม เป็นภาระ องค์พระพุทธเจ้า
บรรยากาศไปนำกันนะพี่น้อง
มากราบมาไหว้เด้อปู่เด้อผ่านไปผ่านมาลูกหลานบ่ได้เข้ามา
ครับเป็นสาสาบัว
สาบัวก็มี องค์ปู่พิบูล
เตาไง
เต้าใหญ่บ่ครับ
ที่หัดเตาใหญ่อันว่า เตาใหญ่บอกเลขบ่
โอ้ใหญ่ดีซ่ะ
กบใหญ่
เตาใหญ่กับกบใหญ่อีหลี นั่นเด้
เตาไงเตาไง
บ่เห็นว่าเตาใหญ่
เจ้าใหญ่
นี่ก็ใบบัวอีกครับ
อันนี้งูใหญ่มีใครจะใครเนาะงู องค์พญา
มีพญางูพร้อมนะครับ
มีใครงูพร้อม
หลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นสร้างไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง สักการะกราบไหว้เนาะครับเนาะ
อันนี้ของปู่พี่บูลสาธุเด้อปู่เด้
คือปูใหญ่เนาะครับคือหลวงปู่พิบูล
อลูกหลานเลย
หลวงพ่อพิบูลนะครับ
มากราบคารวะผ่านไปผ่านมา
ปู่พิบูล
องค์ปู่สังกัจจาย
ลองยักบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ ใกล้สิใหม่แล้วครับ
ใกล้สิไหวแล้ว เขาบ่ได้ไม่ค่ารถบ่
ลงบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้อง ก็ได้แวะมาไหว้ทางหลวงปู่พิบูลเฮานะครับเนาะ จากขากลับจากการทำบุญนะครับเนาะ บรรยากาศสวยงามนะครับเนาะ ลงบรรยากาศไปนำกันไปครับ
ขออะไรอยู่
สวยงามนะครับ
ถ้าคนเปิดบ่เขาเขาทางคนบ่เปิด
<laughs>
เออเพิ่นบ่ทันให้เขา เขากราบ
โอ้เปิดอยู่ครับเปิดอยู่เปิดอยู่หลวงปู่
เออกราบไหว้ข้างนอกก็ได้
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่ แต่ป้องกันนกจอกเดียว
การนกบอกมัน
ครับ ขออนุญาตหลวงปู่เด้อ
พระครูมัจฉาภิรักษ์นะครับเนาะ
ขออนุญาตมาทำปูเด้อ บูชาดอกไม้ธูปเทียนได้ กราบคารวะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับเนาะวัด
บรรยากาศร่วมกันนะครับ
ป่าแดงวัดภูผาแดงวัดภูพิบูลนะครับ มีหลวงปู่
ผู้ชม หลวงปู่บุญคุ้มนะครับเนาะ
พามาเห็นมากราบคารวะ หลวงปู่พิบูลค่ะ หลวงพ่อหลวงปู่พิบูล มากราบมาไหว้ ไงเนาะ
เลขห้า
ได้แล้วแม่ เลขหาอยู่ด้านขวามือ
หายด้านขวามือนะครับแม่ครูเห็น
เลขหา
มึงบรรยากาศเริ่มกันนะพี่น้อง
อยากจะเออ จะแม่นหาเจ็ด จะแม่นหาเจ็ดคือว่า
จางเด้เด้จาง
อืม เดินอย่างกู ผมว่าอะไรไม่ได้สร้างแล้วเอ้ยบ่ได้สร้างวัดว่า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
นี่เป็นบรรยากาศรอบนอกนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เนี่ย หลวงพ่อพิบูลเฮานะครับเนาะ ก็ได้สร้างอย่างสวยงามนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม หลังจากที่ไปวัดมานะครับเนาะ อย่าลืมนะครับ เลขตัวเลข ให้จัดด่วนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สวยงามนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับสิริพาคลิปทางเสี่ยเอกพารวยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ